ประเทศไทยในปัจจุบันมีการทุจริตคอร์รัปชันมากมายทุกหย่อมหญ้า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับสินบน เพื่อเอื้อนายทุน และการเลือกตั้งทุกระดับในประเทศไทย ก็ยังมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ห้องป ห้า กำลังจะเลือกตั้งหัวหน้าห้องคนใหม่ คงจะวุ่นน่าดู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรกของเรานะคะ ดังนั้นในการเปิดเรียนวันแรก หน้าที่ของหัวหน้าชั้นคนเก่าก็จะต้องอะไรคะ หมดไป ดังนั้นวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนสมัครการเป็นหัวหน้าห้อง ใครจะสมัครเป็นหัวหน้าห้องบ้าง
ผมครับ คนเนี้ยชื่อพี่เตโช ร่างกายกำยำ รูปหล่อพ่อรวย นโยบายของเขาคือ แจกเงิน แจกเงินอย่างเดียว หนูค่ะ คนเนี้ยชื่อพี่อุ้ม สาวสวยเซ็กซี่มั่นใจ นโยบายของเขาคือ ไม่ต้องทำเวร มันกันเลยทีนี้ หนูค่ะ ส่วนคนเนี้ยพี่ลูกปลา น่ารักนิสัยดี สวยกว่าเพชรราชวราช สเปคผมเลย นโยบายของเขาคือ ห้องเรียน สาม ดี
เอาล่ะ ในการสมัครเลือกตั้งหัวหน้าห้องของนักเรียนในปีการศึกษานี้มีผู้สมัครทั้งหมด สาม คน เราจะเอาหลักการเป็นประชาธิปไตยของการเลือกตั้ง ดังนั้นเดี๋ยวครูจะทำการเลือกตั้งในสัปดาห์หน้าเพื่อให้ผู้สมัครเนี่ยได้ไปเสนอนโยบายให้กับสมาชิกในห้องได้รู้ก่อนที่เราจะทำการเลือกตั้ง ดังนั้นในสัปดาห์หน้าเราจะมาทำการเลือกตั้งหัวหน้าชั้นเรียนกันนะคะ
เลือกเบอร์หนึ่งหน่อยนะครับใครไม่มีตังค์มาเอาผมได้นะครับ ไม่มีตังค์มาเอาผมได้นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ไม่มีตังค์มาเอาผมได้นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ไม่มีตังค์มาเอาผมได้นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ไม่มีตังค์มาเอาผมได้นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เลือกเบอร์หนึ่งเลยนะครับใครไม่มีตังค์มาเอาผมได้นะครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งปห้าจะไม่อดตาย ใครไม่มีตังค์มาเอาตังค์กับผมได้ เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งเบคเราให้ไก่นายไม้หนึ่งแต่มีข้อแม้ นายต้องเลือกเรานะ
เลือกเราด้วยนะเป๊ก
Wow.
เบอร์สองจ้า เบอร์สองจ้า มาเร็ว มาเร็ว เบอร์สองจ้า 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 นโยบายของเรา เราจะแจกลูกอมคนละห้าเม็ด เวรประจำวันไม่ต้องทำ สามารถรับประทานอาหารบนห้องเรียนได้
ลูกปลาลูกปลาแย่แล้ว
ลูกปลาลูกปลาแย่แล้ว
มีอะไรหรอ
ก็เตโชน่ะสิ ซื้อไก่ให้เป๊กไม้นึง เพื่อแลกกับการเป๊กต้องเลือกเตโชให้เป็นหัวหน้าห้อง
ส่วนอุ้มอะก็มีนโยบายแจกลูกอมห้าเม็ดพร้อมทั้ง ทานอาหารในห้องเรียนได้ด้วย และไม่ต้องทำเวร ส่วนผู้ผู้ชายอะที่มันไม่อยากทำเวรมันก็ต้องเทคะแนนไปที่อุ้มสิ แล้วลูกปลา มีนโยบายดีๆอะไรนำเสนอล่ะ
อืม นโยบายของเราน่ะเหรอ เราคิดมาแล้วล่ะ นโยบายของเราก็คือห้องเรียน สาม ดี ดีที่หนึ่งคือ ช่วยดี เราจะช่วยเหลือทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อน อย่างเช่น ช่วยสอนการบ้านเพื่อน ช่วยทำความสะอาดห้องเรียน ดีที่สองคือ ประพฤติดี เราจะทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนได้เห็นใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สุดท้ายดีที่สาม พูดดี เราจะพูดในสิ่งที่ดี ไม่คิดในแง่ลบต่อคนอื่น แค่นี้เราก็สามารถเป็นคนดีได้แล้ว ส่วนเพื่อนจะเลือกเราเป็นหัวหน้าห้องหรือไม่ก็แล้วแต่เพื่อน
สู้ เพื่อนๆลงคะแนนก็หมดแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมานับคะแนนกันนะคะ บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สอง ขอบคุณเพื่อนๆที่เลือกเราด้วยนะคะ บัตรดีเบอร์สาม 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 หมดแล้วนะคะ
อ่ะจากผลการเลือกตั้งนะคะ ผู้ชนะการเลือกตั้งการเป็นหัวหน้าห้องในสำหรับปีการศึกษานี้ คือเด็กหญิงลูกปลา
ขอบคุณเพื่อนที่เลือกเรา เราจะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าห้องให้ดีที่สุดค่ะ
เป็กได้ไก่ไหนไม้หนึ่งทำไมนายถึงไม่เรียกเรา
เราก็ซื้อไก่ให้เป็กตั้งสองไม้แล้วทำไมเป็กถึงไม่เลือกเราล่ะ
เสียงอะจะได้เฉพาะคนโง่เท่านั้นแหละแพ้ เราแพ้เลือกตั้งได้ยังไง นั่นน่ะสิเราแพ้เลือกตั้งได้ยังไง ไม่ต้องร้องไห้หรอกครับ ต่อให้พี่จะซื้อเสียงด้วยไก่ทอดหรือเงินทอง พี่ก็ไม่สามารถชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ได้หรอกครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะไม่มีอะไรที่จะชนะความดีได้หรอกครับ
ในโลกที่ความยุติธรรมคือความฝัน ผู้คนต้องทนทุกข์ท่ามกลางความมองมัว ความทุจริตกำลังกลืนกินสังคมเรา แต่เราจะไม่ยอมแพ้ จะต้องสู้ไป ไม่เอาทุจริตต้องตามทางไปยืนหยัดร่วมกัน